ไม่ใช่ต้นหอมหัวหอม โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกใหญ่ๆเลยทุกคน โอ้ยฉ่ำมากแม่ โอ้โห นี่ทุกคน <coughs> ดีมากทุกคน ทำง่ายๆเลยอ่ะ ไม่ต้องนึ่ง ไม่ต้องอะไรให้เสียเวลา แล้วเขาไม่ติดกระทะด้วยนะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำห่อหมกในกระทะกันนะคะ อันดับแรกก็เดี๋ยวเอาซีฟู้ดของเรานะมาผัดให้สุกก่อนนะคะ ซีฟู้ดของเราวันนี้มีปลาหมึกกับกุ้งนะคะเพื่อนๆ ก็ผัดเขาให้พอสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ผัดกับใส่น้ำมันนิดนึง หรือจะไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าผัดไปสักพักแล้วน้ำเขาออกนะเพื่อนๆ เขาก็ไม่ได้ติดกระทะอะไรมากมาย นี่ก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ผัดต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนๆ เด้งมากๆเลย ปลาหมึกน่ากินมากเลยวันนี้แอบชิมไปนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ต้องนึ่งด้วย รสชาติก็ได้คล้ายๆกันเลยเพื่อนๆ เพราะว่าประหยัดเวลาด้วยนะคะ เวลาจะพอสุกแล้วก็ตักออกนะคะเพื่อนๆ ตักพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเครื่องพริกแกง เขาเรียกอะไรอะ ห่อหมกนะ วันนี้จะมีใส่ไข่นะคะ ไข่3ฟองนะคะเพื่อนๆ หรือว่าแล้วแต่ชอบนะคะ 2ฟองก็ได้นะคะ เราใส่ไข่3ฟอง ไข่เราเป็นไข่ฟาร์มนะ ได้มาสดๆใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ตอกไข่ใส่ชามไปนะคะ ส่วนผสมเราก็จะมีพริกแกงนะคะ พริกแกงแล้วก็โอ้แถมเปลือกไปด้วย <laughs> พริกแกงนะคะ ก็ใส่ไปตามชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็มีใส่กะทิไปด้วยนิดนึงนะเพื่อนๆ กะทิกระป๋องนะคะ กะทิแล้วก็ปรุงรสนะคะ อันนี้ใส่หมูสับไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อความ texture ของเรานะคะ ก็ใส่หมูสับไปด้วย ก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็มีรสดีนะคะ ผงรสดีสัก1ช้อนชานะคะเพื่อนๆ น้ำตาลไปนิดนึง แนะนำนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลา หรือว่าจะใส่ก็ได้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กะทินะคะ หรือว่าใส่อย่าปรุงเค็มเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะเราจะเอาไปกินกับพริกน้ำปลาด้วยนะคะ ก็เลยอย่าทำรสเค็มไปก่อน นำไปก่อน หรือว่าแต่ว่าถ้าใครจะไม่กินกับพริกน้ำปลาก็เติมน้ำปลาไปได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ก็ใช้ช้อนของเรานี่แหละค่ะ <laughs> คนให้เขาเข้ากันนะคะ โคเล่โคเล่ ให้หมูมันแตกนะเพื่อนๆ ตอนแรกก็ตอนเอาไปตั้งไฟก็ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำมันไปหน่อยหนึ่ง นี่แล้วก็ได้ที่แล้วก็ใส่ซอยโหระพาใส่ไปด้วยนะ จะได้หอมๆนะคะ หรือว่าใครมีใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูดนะ เราไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมัน น้ำมันก็เยอะนิดนึงนะเพื่อนๆนะ แล้วเป็นไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงว่าหมูสับจะไม่สุกนะคะ สุกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสับมันเป็นชิ้นเล็กๆไปแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนใจเย็นๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ มันจะค่อยๆสุกนะ นี่ นะคะ แล้วก็อาจจะคนเขานิดนึงนะคะ คนให้สุกๆนั้นมาอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขยายขี้ๆออกนะคะ แล้วแต่พอดีแล้วว่าไข่3ฟองมันเยอะไปหน่อยนะคะ กลัวมันไม่สุกนะเพื่อนๆนะ ก็เลยเนี่ยเอาสุกๆไปไว้ตรงกลาง แล้วก็อันที่มันสุกก็ออกมา แล้วก็ เอียงกระทะนะคะ ซ้ายขวานะคะ ให้มันแบๆออกนะเพื่อนๆ แล้วก็ เอาฝามาปิดไว้นะคะ แล้วก็ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ก็รอสักพักนะคะ จนว่า ตรงข้างบนให้เขาเหลือแบบว่าใกล้จะสุก หมดแล้วนะคะ เราก็จะ เอาซีฟู้ดเรามาใส่นะคะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ หมูสุกนะเพื่อนๆนะ หมู เพราะว่ามันหมูสับชิ้นเล็กๆนะ สุกง่ายนะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงว่าหมูจะไม่สุกนะคะ นี่หอมมากเลยเพื่อนๆ หอมใบโหระพา หอมพริกแกงนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวรอกินกับข้าวนะ โอ้โห รับรองเด็ดนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาต่ออีกนิดนึงนะคะ ยังให้เขาสุกต่ออีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใจเย็นๆนะคะ <laughs> ทำกับข้าวอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ สูตรนี้โอดีมากเลย ต้องขอบคุณสูตรใน YouTube มากเลย เราก็ดูเข้ามาอีกทีนะคะ เป็นแบบว่าพริกแกงสูตร ห่อหมกที่แบบว่าไม่ต้องนึ่ง ไม่ต้องใส่ฟอยล์ ไม่ต้องอะไร ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ มาดูอีกทีนะคะ เราเปิดฝามาก็นี่ใกล้จะได้ที่แล้วก็เอียงกระทะนิดนึงนะคะ ให้ไข่ที่ยังไม่สุกให้เขาสุกให้ทั่วๆนะคะ หรือว่าใครชอบแบบฉ่ำๆก็จัดไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอาซีฟู้ดของเรามาใส่นะคะ ก็มีปลาหมึกที่เราผัดไว้นะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งกับปลาหมึกนะคะ ใครจะใส่ปลาก็ได้นะเพื่อนๆ ถ้ามีปลาก็ใส่ปลาไปด้วย นี่น่ากินไหมคะ กล้องมันออกเหลืองๆเนาะเพื่อนๆเนาะ หรือว่าไฟเราไม่พอก็ไม่รู้นะ เสร็จแล้วก็ เอียงเอียง จริงๆทำให้มันเป็นรูตรงกลางก็ได้นะ ให้น้ำที่มันเหลือลงไปในรูตรงกลางนะเพื่อนๆ แต่ว่าลืม ก็เลยแซะแซะขอบแล้วก็เอียงเอียงเข้าไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เพราะว่าเราเอากุ้งเอาหมึกลงไปน้ำเขาจะออกมาอีกนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็คือทุกอย่างสุกดีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะปิดฝาอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะเพื่อนๆ แล้วก็มาเปิดฝาดูนะคะ คือทุกอย่างสุกแล้วนะคะ แต่ว่าแค่มีน้ำหมึกกับน้ำกุ้งเขาออกนิดนึงนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากได้แห้งๆก็ เอียงกระทะซ้ายขวานะคะ หรือว่าทำรูตรงกลางนะ ให้น้ำมันลงไปลืมว่าต้องเราทำรูตรงกลางได้นะคะเพื่อนๆ ก็เอียงเอียง เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาไปราดข้าวกันเลยค่ะ มาราดข้าวสวยกันเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฉ่ำมากนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆนะคะ กุ้งชิ้นใหญ่ๆ ห่อหมกเรานะคะ หอมมากเลย หอมใบโหระพาด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ
อ้าวทุกคน <coughs> เสร็จแล้วนะคะ น้องน่ากินมากเลย น่ากินมากเลยทุกคนแล้วมาชิมกัน เดี๋ยวต้องราดด้วย น้ำปลาพริกนะทุกคน มีต้นหอมด้วยนะคะ ไม่ใช่ต้นหอมหัวหอม โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกใหญ่ๆนะทุกคน โอ้ยฉ่ำมากแม่ โอ้โห นี่ทุกคน <coughs> ดีมากทุกคน ทำง่ายๆเลยอ่ะ ไม่ต้องนึ่ง ไม่ต้องอะไรให้เสียเวลา แล้วเขาไม่ติดกระทะด้วยนะทุกคน เน้นๆเลยทุกคนปลาหมึก กินแล้วหยุดไม่ได้เลยหนู สุดยอดเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆ อันนี้ขอไปกินอันนี้ให้ จุกๆสะใจไปเลยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ